สวัสดีครับ เคยอยากรู้ไหมครับว่าที่บ้านเราเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างมันกินไฟไปเท่าไหร่กันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาทำโปรเจกต์สมาร์ทโฮมง่ายๆ แต่ใช้ได้จริงสุดๆกัน นั่นก็คือเครื่องมือวัดค่าไฟที่เราดูได้สดๆ ผ่านมือถือเลย ลองนึกภาพตามเลยครับ แค่เราเปิดแอร์ เปิดพัดลมปุ๊บ ฟุบ ตัวเลขค่าไฟ มันก็จะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอมือถือเราทันทีเลย แถมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะ จะถูกบันทึกเก็บไว้ให้เราดูย้อนหลังได้แบบอัตโนมัติเลยครับ สะดวกมากๆ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ โปรเจกต์ทั้งหมดนี้นะ ใช้งบประมาณแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ด้วยเงินไม่กี่ร้อย เราก็สร้างเครื่องมือเจ๋งๆ แบบนี้ไว้ใช้เองที่บ้านได้แล้ว เอาละพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าของที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง บอกเลยว่าหัวใจหลักของมันมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง ง่ายๆ แค่นี้เลย ชิ้นแรกเลยนะฮะก็คือเซนเซอร์ PZEM 004T ตัวนี้แหละครับ มันคือดวงตาที่คอยมองว่าไฟบ้านของเราเนี่ยมันไหลผ่านไปเท่าไหร่ ส่วนชิ้นที่2นี่ก็คือสมองของเราครับ บอร์ด ESP8266 ตัวจิ๋วแต่แจ๋ว มันจะคอยรับข้อมูลจากดวงตา แล้วก็ส่งต่อข้อมูลผ่าน Wi-Fi และสุดท้ายก็แค่สายไฟธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เอาไว้เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน พอมีของครบแล้วก็ถึงเวลาประกอบร่างกันแล้วครับ มาดูกันเลยว่าจะต่อสายไฟกันยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปจับสายไฟหรือทำอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ขอย้ำเลยนะ ต้องไปสับเบรกเกอร์ลงก่อน ปิดไฟให้สนิทนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ทีนี้มาดูพระเอกของเรากันดีกว่าครับ คือเจ้าตัวหนีบที่เรียกว่า CT Coil นี่แหละครับ ความเจ๋งของมันคือเราไม่ต้องไปตัดสายไฟเลยสักเส้นนะ แค่เอาไปคล้องไว้กับสายไฟเส้น L หรือสายลายที่มีไฟวิ่งผ่าน มันก็จะดักฟังได้เลยว่ามีกระแสไฟวิ่งอยู่เท่าไหร่ ง่ายแล้วก็ปลอดภัยสุดๆเลยครับ ส่วนการต่อสายระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับสมองของเรา ก็ง่ายมากครับ มีแค่ 4 เส้นเอง ไฟ 5 โวลต์เข้า 5 โวลต์ ground ต่อ ground แต่จุดที่ต้องจำให้ดีเลยนะ คือสายส่งข้อมูลครับ มันต้องต่อสลับกัน คือเอาสายรับหรือ RX ไปต่อกับสายส่งหรือ TX ของอีกตัว แล้วก็ทำแบบเดียวกันอีกคู่หนึ่ง เหมือนให้มันคุยกันถูกทางอะครับ โอเค เรื่องฮาร์ดแวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาปลุกเสกชีวิตให้มันกันด้วยซอฟต์แวร์ มาดูเรื่องโค้ดกับที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์กันบ้าง ที่เก็บข้อมูลของเราเนี่ยนะ เราจะใช้ของฟรีแล้วก็ดีอย่าง Google Sheets เนี่ยแหละครับ ขั้นตอนก็คือ 1. สร้างชีตใหม่ขึ้นมาเลย 2. ไปที่เมนูส่วนขยายแล้วหาคำว่า Apps Script 3. Copy Code ที่เราเตรียมไว้ให้แล้วเอาไปแปะ 4. กดปุ่มที่ชื่อว่าทำให้ใช้งานได้หรือ Deploy แค่นี้เองครับ เราก็ได้ถังเก็บข้อมูลส่วนตัวแล้ว อ้อ มีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ตอนที่กด deploy นะครับ มันจะถามว่าใครเข้าถึงได้บ้าง ตรงนี้แหละครับ ต้องเลือกเป็นทุกคนหรือ anyone นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นทุกคน ก็เพราะว่าเจ้าบอร์ด ESP826 ของเรา มันอยู่นอกระบบของ Google ไงครับ ถ้าเราไม่เปิดประตูให้ มันก็ส่งข้อมูลเข้ามาไม่ได้ มาถึงเรื่องโค้ด ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันง่ายมาก เราจะแก้แค่ 3 บรรทัดเท่านั้นจริงๆ 1. คือชื่อ Wi-Fi ที่บ้าน 2. คือรหัสผ่าน Wi-Fi และ 3 ก็คือ ลิงก์ยาวๆ ที่เราเพิ่งได้มาจาก Google Script เมื่อกี้นี้ เอามาแปะใส่ตรงนี้ จบเลย กดอัปโหลดโค้ดเข้าบอร์ดได้เลยครับ เอาละครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาที่เราจะมาดูผลงานกันแล้วครับ มาดูกันว่าพอเปิดใช้งานจริงจะเป็นยังไง และเราจะเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เปิด ลองดูที่หน้าจอ Google Sheets สิครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลขเป็น0วัตต์ นี่คือสถานะปกติที่ยังไม่มีการใช้ไฟ ทีนี้เตรียมดูให้ดีนะครับผม ผมจะกดเปิดพัดลมแล้วนะ 3 2 1 เปิด ปุ๊บ มาแล้ว เห็นไหมครับ ตัวเลขมันเด้งขึ้นมาเป็นร้อยกว่าวัตต์ทันทีเลย ข้อมูลจะถูกส่งมาแบบ Real-time เลยนะ พร้อมเวลาเป๊ะๆเลยด้วยทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนไหน ใช้ไฟไปเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่ามันเจ๋งแค่ไหน เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะ อย่างเช่นเอาไปติดมิเตอร์ที่หอพัก ดูซิว่าค่าไฟมันตรงกับที่เจ้าของหอคิดหรือเปล่า หรือจะเอาไปหนีบกับแอร์หรือตู้เย็น เพื่อดูว่าตัวไหนกันแน่ที่มันกินไฟโหดๆ หรือจะเอาไปตามล่าหาพลังงานแวมไพร์ก็ได้ คือไฟที่เครื่องใช้ไฟฟ้ามันยังกินอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่เราปิดไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ
พอเราได้เห็นตัวเลขการใช้ไฟแบบสดๆ แบบนี้เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจเลยว่าพฤติกรรมการใช้ไฟของเราเป็นยังไง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันเล่นๆ ครับว่า ลองเดาดูสิครับว่า ในบ้านของเราเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนที่กินไฟเยอะที่สุด ถ้าอยากรู้คำตอบจริง ๆ ลองทำเจ้าเครื่องนี้ดูสิครับ รับรองว่าผลที่ได้อาจจะทำให้ประหลาดใจเลยก็ได้